เรียนท่านอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี ประธานในพิธี ดิฉันพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของเทศบาลนครอุดรธานี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานวันเด็กของเทศบาลนครอุดรธานีในวันนี้ การจัดงานวันเด็กแห่งชาติของเทศบาลนครอุดรธานี ได้ดำเนินการจัดมาเป็นประจำทุกปี โดยรัฐบาลได้ถือเอาวันเสาร์ที่สอง ของเดือนมกราคมของทุกปี เป็นวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การจัดงานวันเด็กในปีนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งบริษัทห้างร้าน สถาบันการศึกษา หน่วยงาน และพี่น้องชุมชนประชาชนทั่วไป ได้ให้การสนับสนุน จนทำให้การจัดงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี ได้มอบของที่ระลึกแก่หน่วยงานที่ให้การสนับสนุน มอบทุนการศึกษา อ่านสารวันเด็กของนายก นายกรัฐมนตรี แล้วกล่าวเปิดงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความรักความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนไทยทุกคน เด็กและเยาวชนเปรียบเสมือนต้นกล้า ทรัพยากรมนุษย์ ที่ผู้ใหญ่มีหน้าที่ดูแล อบรม สั่งสอนให้การศึกษา บ่มเพาะสติปัญญาให้เติบโตสมบูรณ์ทั้งร่างกายและสติปัญญา นอกจากนี้ยังต้องได้รับการปลูกฝังค่านิยม ทัศนคติที่ถูกต้อง เพื่อให้มีความเพียบพร้อมทั้งความรู้ ความถูกต้อง มีเหตุผล และมีจิตใจที่มีคุณธรรม จริยธรรม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนไทยทุกคนต้องมีค่านิยมไทย สิบสอง ประการ เพื่อจะได้ตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ประพฤติชอบ มีความกตัญญู อ่อนน้อม อ่อนโยน มีความรัก ความสามัคคี และมีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ผมได้มอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไว้ว่า ความรู้คู่คุณธรรม นำสู่อนาคต เพื่อมุ่งหวังให้เด็กและเยาวชน ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง โดยนอกจากความรู้ที่ได้รับจากการบ่มเพาะจากครอบครัวและโรงเรียนแล้ว เด็กๆทั้งหลายควรได้รับการปลูกฝังให้ตระหนักถึงหน้าที่ของตนที่จะต้องหมั่นศึกษาเล่าเรียนเพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความใฝ่รู้ ใฝ่ดี ตลอดจนมีจิตสาธารณะ รู้จักการทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม คำนึงถึงประเทศชาติ โดยมีคุณธรรมนำจิตใจ ทั้งนี้เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความเข้มแข็งทั้งร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา เพื่อที่จะเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพในอนาคต เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ผมขออวยพรให้เด็กและเยาวชนคนไทย ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนสืบไป สารจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กราบเรียนท่านรองนายก เทศมนตรี ท่านที่ปรึกษา ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านปลัด ท่านรองปลัด ท่านผู้อำนวยการ หัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งท่านผู้บริหารศึกษา ท่านผู้มีเกียรติและเด็กๆเยาวชนคนไทยทุกๆคนครับ สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครับ วันนี้ผมมีผมได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรม และขอขอบคุณแทนเด็กๆทุกคนครับ ที่ทั้งหน่วยงานราชการ หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน แล้วอีกหลายๆท่านครับ มาร่วมเป็นกำลังใจ และสร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กๆตลอดในวันเด็กของเทศบาลนครอุดรธานีทุกๆปีที่ผ่านมา เด็กๆทุกคน ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในอนาคตของชาติ พวกเราเองในฐานะของผู้ใหญ่ จึงมีความจำเป็นครับที่จะต้องสนับสนุนทุกๆกิจกรรม เพื่อสร้างเด็ก ให้เข้าไปสู่ เด็กที่มีคุณภาพของสังคมในอนาคตต่อไป เทศบาลนครอุดรธานี เรามีเด็กในสังกัดของเทศบาลอยู่ทั้งหมด สิบสอง โรง มากกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย คน ที่เทศบาลนครอุดรธานีต้องดูแล ตั้งแต่เด็กก่อนเข้าไปเรียนจนถึงมัธยมปลาย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทางเทศบาลเองครับได้ตระหนักแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาด้านการศึกษา ให้เด็กๆได้เพียบพร้อมทั้งด้านวิชาการ ด้านกิจกรรม ด้านการกีฬา และก็กิจกรรมอื่นๆที่เด็กๆให้ความสนใจ โดยพยายามแสวงหาให้เด็กๆมีความสามารถตามความถนัดของเด็กๆเช่นเดียวกัน ในทุกๆปีครับเราจะมีกิจกรรมดีๆเช่นนี้ เพื่อที่จะให้เด็กได้เห็นถึง ความสำคัญของตัวของเขาเอง ในขณะเดียวกัน ผู้ใหญ่ทุกๆคน ก็ ร่วมกันสนับสนุนแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กๆให้เขาเห็นว่า เขาคือส่วนหนึ่งในการผลักดันให้กับประเทศชาติที่จะพัฒนาได้ในอนาคตอันใกล้นี้ เราได้จัดที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมเป็นประจำ แล้วก็ในปีนี้ครับทุกท่านอาจจะเห็นบรรยากาศ ของสวนสาธารณะหนองประจักษ์ซึ่งเต็มไปด้วยความร่มรื่น มีต้นไม้ หญ้าสีเขียวนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้อย่างสวยงาม เราได้รับงบประมาณครับจากการท่องเที่ยวจังหวัด รวมทั้งงบประมาณของเทศบาล ในการพัฒนาให้สวนสาธารณะหนองประจักษ์ของเรา เป็นสวนสาธารณะ เอ อี ซี หนองประจักษ์ปาร์ค ซึ่งจะรองรับ การเข้าร่วมประชาคมอาเซียนในอนาคตอันใกล้ อีกทั้งในอนาคตต่อไป ยังมีการเพิ่มเติมในสวนสาธารณะแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่น ไม่ว่าจะเป็นลานกิจกรรม รวมทั้งการปรับปรุงภูมิทัศน์ และปรับปรุงถนนหนทาง ลู่จักรยาน ลู่วิ่ง ให้กับเยาวชน และก็ประชาชนทั่วไปได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เช่นเดียวกัน อีกทั้งครับในวันนี้เรายังมีกิจกรรมดีๆอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ช้างแสนรู้ สุนัขแสนรู้ รวมทั้งมายากล แล้วก็มีการแสดงจากผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆส่วน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชมรมต่างๆ หน่วยงานต่างๆ ที่ได้มาจัดแสดงให้กับเด็กๆอย่างเต็มที่ เทศบาลนครอุดรธานีต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้เช่นเดียวกัน ในเมื่อกี้นี้กระผมได้มอบ เงินทุนการศึกษา ให้กับเด็กๆ ซึ่งเด็กคนหนึ่งนะครับที่ได้มอบให้นั้นนะครับเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนั้น เป็นสิ่งที่ เพื่อนๆของกระผมที่อยู่กรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศ ได้เห็นเด็กคนนี้ถึงความตั้งใจทุ่มเท แต่มีฐานะยากจน รวมทั้งได้ถวายฎีกาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่อยากจะ ได้ทุนค่าเล่าเรียน ให้เขาสามารถที่จะเรียนสูงๆในโอกาสต่อไป เพื่อนผมจึงได้รวบรวมปัจจัยหรือเงินดังกล่าวนะครับซึ่งใช้เวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา จนมาเป็นวันสุดท้ายก็คือเมื่อวานนี้ รวบรวมได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ได้มอบให้กับเด็ก ซึ่งเด็กๆที่ทุกคนครับที่อยู่ณที่นี้ นายกเองแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนหวังเป็นยิ่งครับว่าเด็กๆทุกคนนั้นจะมีความมุ่งหวังที่จะเรียนหนังสือให้ได้สูงๆแล้วก็มีอนาคต ในการที่จะทำมาอาชีพนะครับเลี้ยงดูทั้งคุณพ่อคุณแม่และตัวของเด็กๆเองในอนาคตต่อไป ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และหวังเป็นยิ่งครับว่าเด็กๆทุกคน จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเล่าเรียนเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และเป็นเด็กดีสำหรับประเทศชาติในอนาคตต่อไป บัดนี้ ได้เวลาเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของเทศบาลนครอุดรธานี ณ บัดนี้ สวัสดีครับ
ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับ ป้ายนะครับวันเด็กแห่งชาติครับ
วันเด็กแห่งชาติ เด็ก